นั่นชื่อปัญโย ตั้งแต่อุปสมบทอุปสมบท มาแล้ว ที่ไหนที่รู้สึกว่ามีการท้าทายมากที่สุด
อืมครับ <coughs> อันนี้ก็ตอบตอบได้ง่ายเหมือนกันชัดเจน <coughs> พรรษาที่ ที่หก ผมก็ออก <coughs> พอพ้นนิสัยพรรษาที่ห้าผ่านแล้ว <coughs> ตามประเพณีก็ไปธุดงค์ ก็ปีนั้นก็ไป <coughs> ลองธุดงค์จาริกปักใต้ก็เคยมีพระ ไปภาคใต้มาก่อนเราจะมีแผนที่สมัยก่อนไม่มี จี พี เอส ไม่มีโทรศัพท์ กับพระเราจะเขียนแผนที่เองว่าในเส้นทางนี้ถนนลูกรังถนนป่าก็มีมีถ้ำบ้างมีที่พักสงฆ์ร้างบ้าง นี่หมู่บ้านบ้างพอหมู่บ้านชาวบ้านพอที่จะ อยากจะดูแลพระธุดงค์ ก็ <coughs> ออกไปเรื่อยๆมกรากุมภามีนา แล้วก็พักเดินบ้างบางทีก็จะมีรถมารับเราบ้างพังงา <coughs> เขาหลักแล้วก็อำเภอต่างๆแล้วก็ลงไปกระบี่ กระบี่อ่าวลึกแล้วก็ต่อไปที่คลองพลคลองท่อมแล้วก็จังหวัดตรังสตูลก็ไปไล่จังหวัด <coughs> สุดท้ายก็มาถึงถ้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรังก็ย้อนที่ว่ารู้สึกว่าประทับใจมันเหมาะ ตั้งใจที่จะจำพรรษาในถ้ำ แต่ช่วงนั้น พออยู่องค์เดียวนานแล้ว แล้วก็พอสมถานพรรษาในถ้ำนั้น หนึ่งเราก็เกิดอาการป่วยสุดท้ายไม่ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นไข้บ้าง ร่างกายเพลียบ้างบางครั้งก็ท้องเสียบ้างหลายหลายวันหลายอาทิตย์ แล้วก็ถ้ำนั้นในพรรษามันฝนมันจะตกมันตกตกตกเรื่อยๆตกเรื่อยๆถ้ำที่มันแห้งมันเริ่มจะเกิดความชื้นจึงชาวบ้านเตือนไว้แล้วว่าเออ ถ้ำนี้มันชื้นนะบอกชื้นนะล่วงก็ไม่ให้พัก ก็ เราก็ตั้งใจเออเราอยู่ได้สู้ได้ ก็ความชื้นมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นวันไหนมันท่วม ข้างนอกถ้ำมันห้วยมันล้นแล้วก็ท่วมท่วมท่วมเราก็ต้องลบลบลบขึ้นขึ้นสูงโชคดีไม่ถึงระดับเตียงที่พัก แต่มันลำบากจริงๆแล้วก็เราก็เหงา คิดถึง <laughs> อาจารย์คิดถึงวัดป่านานาชาติและเพื่อนๆเราก็ออกไปคิดว่าเราไปแล้วก็อยู่คนเดียวได้สู้ไม่ต้องอาศัยใครเราก็พร้อมแล้ว แต่พอพรรษามันเดือนหนึ่งผ่านไปผ่านสองเดือนสามเดือนลำบากจริงๆพอปุ๊บออกพรรษาก็ก็รีบกลับ มันไม่ไหวแล้วรีบกลับก็ก็ถือว่าเป็นท้าทายที่ดี เราได้เห็นหลายอย่างเราก็ต้องเห็น ข้อข้อดีข้อเสียในตัวเองสุดท้ายไม่เสียหายอะไรแต่พรรษาหนึ่งเรียกว่าทุกคนรู้ว่าไตรมาส เก้าสิบวัน ถ้า ทุกอย่างไปด้วยดีในเก้าสิบวันก็แป๊บเดียวผ่านไป แท้แต่แท้แต่ถ้าลำบาก โอ้นับนับถอยหลังตั้งแต่ตั้งแต่เข้าพรรษาเดือนหนึ่งเหลืออยู่หกสิบวัน กลางพรรษาเหลืออยู่สี่สิบห้าวันโอ้ นานเหมือนกันอันนี้ก็ท้าทายที่มากที่สุดครับท่านอาจารย์ Uh, this is where question.
Where?
Where, oh yeah, where?
Uh.
So where? So ท่านอาจารย์ในในการเดินทาง หลายหลายประเทศหลายที่ตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสหรือ สมัย ตั้งแต่ตั้งแต่อุปสมบทมา มีที่ไหนปัจจุบันนี้ที่มามีความรู้สึกอยากจะกลับไปที่นั่นสักครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้นี่ตอบง่ายมากประเทศอินเดีย <laughs> อาตมามีความผูกพันกับประเทศอินเดียตั้งแต่ ยัง ไม่รู้แปดเก้าขวบสิบขวบ เมื่อเดินธุดงค์ ที่ประเทศอินเดียล่าสุดก็พูดกับชาวบ้านว่ารู้เลยว่า หลายคนมีความฝันว่าวันใดวันหนึ่ง ก็อยากไป อยู่ประเทศอังกฤษ แต่อาตมาบอกว่า อาตมาเป็นเกิดที่ประเทศอังกฤษเติบโตที่อังกฤษแต่ความฝันของอาตมาก็คือวันใดวันหนึ่งอยากไปประเทศอินเดีย ก็มีความ ความผูกพัน กับอินเดียที่ลึกซึ้งมาก <coughs> อาตมาไม่ ไม่สามารถระลึกชาติได้ แต่สองคนที่ ระลึกชาติได้ที่เคยคุย ถวายความรู้ว่าอาตมาชาติก่อนเคยเกิดที่ไหน ทั้งสองคน ก็ได้ เล่าถึง ชาติที่เคยเคยใช้ในประเทศอังประเทศอินเดีย ทั้งทั้งหมดทั้งสามชาติ <coughs> มีมีคนหนึ่งที่ที่เขาเก่งมาก เขาบอกว่าชาติหนึ่งอาตมา เป็น เจ้าของฟาร์ม มีวัวมีควายเป็นร้อยร้อยตัวพันตัว มีครอบครัวใหญ่ ทรัพย์สมบัติมากมาย อีกอีกชาติหนึ่ง เกิดเป็นผู้หญิง แล้วเป็น หมออายุเวท แล้วชอบเดิน เดินทางในชนบท ไปรักษาคนยากจนในชนบท <coughs> แต่ที่ ที่แปลกที่สุด นี่ก็ฟังเรื่องนี้สนุก คือ ผู้ที่ถวายที่ สร้างสำนักสร้างสำนัก หรือว่าที่ผู้ที่ประสานงานให้เรา ได้ไปอยู่ที่ดาวดำ เป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษบางอย่าง และวันหนึ่งอาตมานั่งรถเขาออกจากปาก เข้ากรุงเทพ เขาถามอาตมาว่า สมัยเป็นฆราวาสสมัยที่ยังไม่มาเมืองไทย ท่านอาจารย์อยู่อินเดีย ใช่ไหมคะบอกว่าใช่อยู่ และสมัยนั้นเคยไปพักภาวนาอยู่ในถ้ำ ที่อยู่ ที่หน้าผา ติดกับแม่น้ำใหญ่ไหม อาตมาบอกว่าก็เคยเหมือนกัน ว่าสมัยนั้นก็เดินไปหาที่นั่งสมาธิอยู่ เหมือน สาธุของของอินเดีย แล้ว โยมเขาถามว่าแล้วท่านอาจารย์ทำไมจึงไปอยู่ในถ้ำนั้นท่านอาจารย์รู้ไหม อาตมาว่า รู้รู้ได้เลยว่า เป็นโดยบังเอิญแท้ๆ เพราะในสมัยนั้นอาตมามีข้อวัดปฏิบัติว่าทุกอย่างต้องทำโดยบังเอิญ ไม่ให้ตัดสินเอง ซึ่งวิทยาอาตมาจะไปที่ จอดรถเมล์แล้วจะควักสตางค์ออกจาก กระเป๋า แล้วก็ดูว่ากี่กี่ตาง แล้วก็จะถามเขาว่า สมมติว่าห้าสิบตางเจ็ดสิบตาง ไป ไปถึงหมู่บ้านไหน เขาบอกว่าหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ก็เลยให้สตางค์เข้าไป ซึ่งเราก็ไม่ได้ เราไม่ได้ ไม่รู้ว่าสตางค์มันจะมีเท่าไหร่แล้วก็จะไปหมู่บ้านไหน เป็นโดยบังเอิญโดยแท้ ชอบเดินทางแบบนั้น ทีนี้อาตมาก็ลงจาก รถเมล์กำลัง เดินออกจากหมู่บ้าน ไปหาที่สงบ สวนทางกับชาวบ้านคนหนึ่งถามว่าไปไหนบอกว่ากำลังหาที่สงบไปหาที่นั่งสมาธิ เขาเขารู้ว่าเอาทั้งนั้นตามผมไปแล้วกัน ตามเข้าไปที่หน้าผาซึ่งมีถ้ำ ที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ของชาวฮินดู แต่บอกว่าคุณ คุณมาค้างในถ้ำก็ได้ ในภาวนาที่นี่ได้ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ทำไมจึงไปอยู่ในถ้ำนั้น แต่โยมโยมที่ดาวดำเขาบอกว่าไม่ใช่ท่านอาจารย์ ก่อนหน้านั้น อืม นานมากแล้วท่านอาจารย์เคยเป็นฤาษี อยู่ในถ้ำนั้น แล้วตายในถ้ำนั้น แล้วอัฐิของท่านอาจารย์ก็อยู่ยังอยู่ใต้พื้นของถ้ำนั้นจนทุกวันนี้ ขนลุกเนาะ ซึ่งเขาก็ไม่เคยไม่เคยเล่าให้เขาฟังหรอกว่าเราเคยไปที่ไหนในอินเดีย แต่เขาเป็น เป็นฝ่ายบอกเพราะนั้นเป็น ช่วยให้ให้เข้าใจว่าธรรมมีความผูกพันกับอินเดียมันนานมากแล้ว